วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับก็เลย แวะมาดู นาข้าวที่บ้านกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นนาดำนะครับ ดำห่างนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ดูรวงครับ ฝั่งนี้ก็ดำเหมือนกันนะครับ แปลงข้างๆแต่ฝั่งนี้จะดำทีกว่านะครับ ส่วนแปลงของผมนี่ จะดำห่างนะครับ ดูรวงนะครับ แปลงนี้นี่ จะดำทีกว่านะครับ ดูความแตกต่างนะครับ